ก็สบายดีเด้อค่ะ พี่น้องสบายดีเด้อจ้าเนาะ สิ่งที่จิ๋วจะเฮ็ดในทุกๆมื้อก่อนหมู่ตื่นตื่นเช้ามาก็คือดังไฟข้างหม้อข้าวทุกคน หลังจากที่ดังไฟข้างหม้อข้าวแล้วก็คือจะลงไปเลาะเบิ่งหมากถั่วดินเด้อทุกคนเด้อ นะเลาะเบิ่งพืชผลปลูกของเรา ก่อนอื่นก็ต้องข้างหม้อข้าวซะก่อนทุกคนเนาะตอนนี้ก็ เช้าแล้วทุกคนเนาะหกโมงแล้วเด้อ ตะเวนก็น่าจะขึ้นสูงแล้วแหละทุกคนมื้อนี้จะจิ๋วสิลงไปเลาะเบิ่งหมากถั่วดินเนาะ ไปจ้ะก็มาข้างหม้อข้าวซะก่อนอุ่นข้าวเอาหั่นแหละเพราะว่า จะจิ๋วสิผัดข้าวหุงข้าวเหลือมื้อนั่นแหละจ้ะ ใส่ตู้เย็นไว้สิมาผัดเอาผัดให้น้องไทก้า วันนี้ดังฟืดังถ่าน บางมื้อซะจิ๋วก็ดังฟืน แล้วแต่ บางมื้อก็ดังฟืนบางมื้อก็ดังถ่านทุกคน แล้วแต่ อยากดังเนาะ อยากดังฟืนก็ดังอยากดังถ่านก็ดังเด้อทุกคนสบาย นี่ แล้วแต่ความสะดวกของเรา บางมื้อเราอยากดังฟืนเราก็ดังเด้อทุกคนบางมื้ออยากดังถ่านเราก็ดังแล้วแต่ความสะดวก สบายเนาะ หลังจากที่จิ้วข้างมาขาวแล้วก็สิลงไปรอเบิ่งวัตถุดินก่อน อุ่นข้าวเย็นเอาทุกคน เพราะว่าอัน แล้วจิ้วสีอันนั้นสีเฮ็ดข้าวผัดข้าวเจ้ามันเลือหลาย แล้วก็อันนี้อุ่นอุ่นพ่อว่าให้พ่อใหม่ได้กินนะ บรรยากาศช่างดีเสียเหลือเกินนะทุกคนจิบกาแฟ จิบกาแฟริมหนองไปทุกคน โอ้กล่องสจิวมันล่าวเด้อทุกคนมันก็สิเป็นเหลื่อมๆเพราะว่า มัน ตกแตก ไป ตะเวนขึ้นสูงเลยนะทุกคนมื้อนี้ เนาะ บรรยากาศดีอีหลีทุกคน แบบว่าป้าพระอาทิตย์ขึ้นสูงแล้วนะทุกคน เขาก็สิมานั่งจิบกาแฟอยู่นี่อ๋อบรรยากาศดีขนาดทุกคนจ้ะตะเวนแดง เขาจิบกาแฟก่อนนิดหน่อยแล้วก็จังสิลงไปรอเบิ่งถั่วดิน ว้าวบรรยากาศดีมากทุกคน ตื่นเช้ามาได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้น แล้วก็มีสระว่ายน้ำนะทุกคน มีสระว่ายน้ำเนาะมีอันนี้คือ ชลประทานน้ำคลองเนาะทุกคนนะจ๊ะ ก็มี วิวงามให้เบิ่งวิวกกตอกกกตาลวิวทุ่งนาเนาะทุกคนให้เบิ่ง แล้วก็วิวแบบ พระอาทิตย์ขึ้นทุกคนเนี่ยจังหวะให้เบิ่งงามๆ แต่จิ้วใส่น้ำลายเกิน พี่ กาแฟซองเดียวทุกคนกาแฟเนส ปกติใส่น้ำหน่อยเพราะว่าซอสใส่น้ำลายเลย มันจะโมเข็มขุนนะนะทุกคนกินเข็มขุนจะหน่อยจะหัวใจสั่นนะนะ อืมบรรยากาศ น้ำหมอกลงเลยทุกคน เนาะ เบิ่งปากเป็นอายน้ำหมอกลงทุกคนตอนนี้นะน้ำหมอกหยอดปั๊บปั๊บปั๊บหยอดใส่คาเนาะ มื้อนี้ถ้าจิวก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศสวยๆงามๆอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานะมาให้ อ่า พี่น้องพี่ๆเนาะพี่ป้าน้าอา เอฟ ซี เนาะได้เบิ่งจังไดก็เข้ามา เป็นกำลังใจให้สาวจิวคือเก่าคือเดิมเนาะหักแพง เอฟ ซี ทุกคนคือเก่าเด้อเนาะใกล้สิฮอดปีใหม่แล้วเนาะทุกคนสาวจิวก็อยากให้ทุกคนเนาะรักษาสุขภาพเนาะไปเล่นไปเที่ยวก็อย่ากินมึนเมาเนาะกลับบ้านกลับเฮือนก็ให้ตลอดปลอดภัยตลอดปลอดภัยทุกคนเด้อเนาะค่ะ ก็เป็นห่วง เอฟ ซี ทุกคนเด้อนะทุกคนเนาะ โอเคปะทุกคนได้เวลาแล้วสจิวพาลงไปเลาะน้ำกันพระอาทิตย์ขึ้นสูงแล้วเด้อทุกคนวันนี้ <laughs> สจิวลงมาสวยเนาะถ้าลงมาเสาก็สิเห็นพระอาทิตย์กำลังขึ้นปริบปรีนะทุกคนเนาะ แต่ก็มื้อนี้ก็บ่มีหยังมากมายเนาะพาลงมาเลาะกินกับจิบกาแฟฮ้อนๆเนาะทุกคนตอนเช้านะคะ อ่านมาเลาะเบิ่งบ่ถั่วดินสจิว <laughs> ถั่วดินลายเสือทุกคนที่ปลูกน้ำลังที่น้ำท่วมนะ มันก็จะออกมาหย่อมมาแย่มทุกคนเอ้ยพอดีขี้ขาดรักษา อยากได้มันมาปลูกอีกนะไปบ้านเซาไม้สิเดะสิเอาเครือมันนะเพิ่นมาปลูกก่อน เฮ้อเฮ้อนี่นะทุกคน เพราะว่าน้ำท่วมมันนะเฮ้ยมันออกแน่นี่นะ มันมันออกบ่เสมอกันเด้ตัวหาก็ออกก็มี นี่เด้อ มักถั่วดินน้ำท่วม ตัวมันออกตัวนั้นมันออกคักกะคักอยู่เด้อทุกคน บรรยากาศ ตอนเช้ากับบ่เช้าปานใดทุกคนเอ้ย เนาะ กับบ่เช้าปานใดก็สวยเติบเลย <laughs> หกโมงครึ่งแล้วตอนนี้ทุกคนเนาะเป็นเวลาหกโมงครึ่งแล้วนะ อยู่กรุงเทพแจ้งแล้วบ่ป่านนี้เนาะ ปกติสจิวทำงานอยู่กรุงเทพสจิวจะตื่นหกโมงสี่สิบห้านาทีแต่รู้สึกว่ายังบ่แจ้งเลยทุกคนแต่ว่าอยู่บ้านสจิวนี่ หกโมงนี่คือแบบตะเวนขึ้นสูงแล้วทุกคนจ้าแล้วก็สจิวคันได้ไปอัน บ้านเซาไม้แหละสจิวก็สิเอาคอน้ำเพิ่นมาปลูกอีกมันเนาะทุกคนเพราะว่ามันว่างเด้ เด้ปลูกกระโพดมันก็บ่ออกกระโพดก็บ่ออกทุกคน อ่าจิบกาแฟ เบิ่งถั่วดินข่อยนั่น แม่แก้วเอ้ยมาเบิ่งหน่อยเด้อมาถั่วดินน้ำท่วมนะถั่วดินหลานนะเนาะ มันบ่ออกเด้อคุณยาย มาถั่วดินน้ำท่วมนะมาเบิ่งซอยข่อยแน่ เป็นตะขี้ขานบลบัดเถเนาะบัดนี้ ถั่วดินลายเสืออันเด้ทุกคนตะปูน้ำหลัง <laughs> ผู้หญิงซีแล้วเอาน้ำมาถ่วมของเซาจิวนี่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  สิเฮ็ดจังได๋ซะมันออกแล้วนี่น่ะเด้อเป็นตะขี้ขานบลวัดแท้บัดนี้ ตายโลดนี่น่ะ มันออกแบบนี้ทุกคน มันออกมาย่ำมาแย่มแบบโอ้ยงามอหลี เบิ่ง บรรยากาศอยู่หม่องนี่สวยงามแฮงเด้อทุกคนสจิวสิให้เบิ่ง อืมติดตัว สวยเลย สวยมากอืม เสียหยาออกเลยผัดงาม มันก็จะมีจุดดีแล้วก็จุดเสียเนาะจุดบกพร่องนะทุกคน อารมณ์คือกันเนาะบ่มีไผดอกสิตื่นมาแล้วอารมณ์ดีทุกมื้อทุกมื้อบ่มีดอกทุกคน มันก็ต้องมีคนที่อารมณ์ดีแล้วก็อารมณ์ร้ายอารมณ์เสียเนาะปะปนกันไปแต่ละมื้อแต่ละวันหั้นนะทุกคนบ่มีไผดอกสิดี ตื่นมายิ้มเปื่อยๆตื่นมายิ้มเปื่อยๆคู่มื้อคู่เว็นเนาะทุกคนเนาะมันก็จะมีนั่นแหละเออมีอารมณ์เสียอารมณ์ร้ายนำหั้นล่ะเนาะทุกคนเนาะนะคะจั่งใดก็จั่งใดก็ให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขหั้นแหละเนาะทุกคนโอ้พอตะคงเราเราเบิ่งโพดินแล้วเนาะโพดินก็กำลังงามกำลังสวยเด้อทุกคนเนาะออกงามๆเลยก็มานั่งจิบกาแฟอยู่สวนบักถั่วดินเนี่ยทุกคน <coughs> ข้างหม้อข้าวไว้บ่แม่นไผไหม้หม้อแล้วบ่อ้าตะเวนซะบ่ขึ้นสูงคักแท้พี่น้องป้องปายมื้อนี้ตะเวนขึ้นมันเจ็ดโมงแล้วมั้งตอนนี้ทุกคนพอตอนสจิวลงมาน่ะมันหกโมงครึ่งเนาะตอนนี้น่าจะเจ็ดโมงแล้วแหละขึ้นเมื่อก็สิได้ผัดข้าวให้น้องไทกากินแล้วก็น้องสิได้เข้ามาเอาน้องนาเบียอยู่ในฮือในบ้านบ่หรือจั่งใดได้โทรหาสาบีก่อนโทรหาสาบีก่อนมื้อนี้ว่าเขาสิอยู่เรือนบ่ถั่วดินพ่อเฒ่าคงแห้งงามเลยเดี๋ยวจักมื้อเขาสิไปถ่ายถั่วดินพ่อเฒ่าคงให้เบิ่งถั่วดินแล้วแห้งสิงามเลยให้บักใหญ่ๆหนึ่งนะโอเคทุกคนจะจิวขอตัวขึ้นก่อนเด้อขอตัวขึ้นไปหนึ่งอาช่วยข้าวแล้วก็ขึ้นไปเฮ็ดกับข้าวให้น้องไทก้าก่อนเนาะมื้อนี้ก็สิมีโอกาสได้มาพามาชมสวนบักถั่วดินธุรกิจร้อยล้านนะของจิวเองนะจ๊ะทุกคนนะอ่าใครอยากมาเที่ยวมาได้เด้อทุกคนอยู่ที่บ้านพระอาจารย์เมืองไชยภูทองสจิวสิพาเลาะชมสถานที่ท่องเที่ยวก็มีได้ทุกคนมีหัวหินสูงเนาะสถานที่ท่องเที่ยวนะโอเคทุกคนเนาะจ้ะแล้วก็มีสระว่ายน้ำพร้อมเด้อนะสจิวนะมีครบได้ทุกคนเออสวนผักสวนหญ้าออร์แกนิกก็มีสระว่ายน้ำก็มีทุกคนนะมีครบทุกบ่อนเลยโอเคทุกคนมาเท่านี้เนาะสจิวก็จะขออวยพรเนาะใกล้จะถึงปีใหม่แล้วสจิวจะขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งอ่าช่องบ้านนาผาสุกเนาะหรือว่าสาวจิ๋วเนาะขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเฮงปังๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อในปีใหม่นี้เนาะนะคะจังไดก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวจิ๋วในเด้อทุกคนเนาะเพื่อจะอ่าสืบต่อในการเฮ็ดคลิปต่อไปนั่นแหละเนาะเพื่อจะให้มีรายได้เนาะเพื่อจะให้มีรายได้มาเจือจุนในครอบในครัวแน่เนาะพอบ่ให้คนดูถูกคนในครอบครัวดูถูกเฮาว่าเออเฮ็ดไปก็ไร้ประโยชน์เฮ็ดไปก็เฮ็ดไปก็แบบว่าบ่เห็นสิได้เงินได้คำจักเทื่อเนาะสาวจิ๋วแบบฟังคำนี้ในหูจนชินแล้วเนาะทุกคนเนาะเมื่อได้ยินคำนี้เทื่อใดแล้วเฮ็ดให้สาวจิ๋วรู้สึกว่าท้อ รู้สึกท้อขึ้นมาทันทีเลยเนาะ ได้ยินตั้งแต่เริ่มเริ่มเฮ็ดเฮ็ดคลิปแรกๆเนาะจนถ้าปัจจุบันนี้ก็ยังได้ยินอยู่ในหูนะว่าเฮ็ดไปก็ไร้ประโยชน์เฮ็ดไปก็บ่เห็นได้เงินได้คำจักเทื่อเนาะเออเฮ็ดคลิปถ่ายคลิปไปก็คือบ่เห็นสิได้หยังเนาะเสียเวลาเปล่าๆว่าซั่นหั้นนะทุกคนแต่สาวจิ๋วก็ยังสู้ถ่ายคลิปมาคนเดียว ตัดต่อคลิปเวลาว่างจากลูกก็มานั่งตัดต่อคลิปบางเทื่อลูกหลับเบิดเงียบสงบคือเมื่อคืนนี่สาวจิ๋วก็ได้พากย์เสียงหั้นนะทุกคนอันที่จริงสาวจิ๋วอยากพากย์เสียงเอาได้ เอออยากพากย์เสียงทุกอย่างแต่ว่า เหตุผลที่พากย์เสียงบ่ได้ก็คือเฮาเฮาอันบ่ว่างจากลูกแบบมันจะมีเสียงรบกวนหลายสิ่งหลายอย่างหั้นนะทุกคนสาวจิ๋วก็เลยบ่ได้พากย์เสียงเนาะให้เข้าใจแบบนั้นเด้อทุกคนเนาะ จึงได้ก็สาวจิ๋วก็สิสู้เฮ็ดต่อไปหั้นแหละนะทุกคนเนาะก็มีท้อแน่ถอยแน่หั้นแหละแต่ก็สู้แน่แหละทุกคนเนาะชีวิตคนเฮาปะปนกันไป จังใดก็สู้ๆหั้นแหละเนาะทุกคนเนาะโอเค ทุกคนจ้าบ๊ายบายเด้อค่ะพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อทุกคนจ้าสบายดีเด้อ อืม